หนุ่มแกร็บขอระบายเจอลูกค้ามิติใหม่โทรสั่งอาหารพอไปถึงร้านกลับให้ทำแบบนี้แทน ยังคงมีมาให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับสำหรับพฤติกรรมของลูกค้าที่กดสั่งอาหารทางแอปพลิเคชันแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับไรเดอร์ครับโดยการซื้อมาแล้วไม่ยอมรับของบ้างกดยกเลิกกะทันหันบ้างหรือแกล้งปักหมุดผิดที่และอื่นๆอีกเพียบแต่สำหรับกรณีนี้ครับนับว่าลูกค้ามาแปลกเพราะกดสั่งอาหารเพื่อจะฝากไปถามอะไรบางอย่างกับคนขายเฉยๆเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมครับหนุ่มแกร็บผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับชื่อพาราเซตามอนได้โพสต์แชทสนทนากับลูกค้าสาวรายหนึ่งที่กดสั่งซื้อร้านขนมไทยหนุ่มแกร็บก็ขี่รถไปที่ร้านเพื่อไปรับของตามปกติโดยระหว่างนั้นครับลูกค้าพิมพ์มาบอกว่าถ้าพี่ไปถึงร้านขนมที่หนูสั่งแล้วฝากถามคนขายหน่อยนะคะว่ามันมีกล่องใหญ่ไหมเพราะหนูเห็นในรูปแล้วมันเป็นกล่องใหญ่แต่สั่งมาแล้วมันเป็นกล่องเล็กมาก ก่อนจะบอกมาอีกว่าพี่ไม่ต้องรับอาหารนะคะซึ่งหนุ่มแกร็บครับก็ส่งรูปถ่ายขนาดกล่องขนมไปให้พอดีแต่เธอกลับบอกว่าจะไม่ต้องรับเพราะเธอจะกดยกเลิกออเดอร์แค่อยากให้ถามให้เท่านั้นจากนั้นครับหนุ่มแกร็บเลยถามไปว่าแล้วให้ผมขับมาร้านเพื่อถามให้แค่นี้หรอลูกค้าสาวยังถามกลับมาอีกว่ากล่องอันใหญ่กี่บาทคะแต่เมื่อหนุ่มแกร็บไม่ตอบเธอจึงจบบทสนทนาด้วยการบอกขอบคุณค่ะทั้งนี้ครับหนุ่มแกร็บนำข้อความเหล่านั้นมาโพสต์พร้อมกับระบุว่าคุณเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากผมต้องขับรถไปที่ร้านทั้งที่แดดร้อนเพื่อที่คุณจะถามแล้วยกเลิกอย่างไรก็ตามครับชาวเน็ตถึงกับอึ้งครับไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้ในสังคมเหมือนใช้คนขับแกร็บให้ไปทำธุระให้ฟรีๆแทนที่จะหาเพจร้านหรือหาเบอร์โทรถามลูกค้าแบบนี้นิสัยแย่มากๆแล้วยังมีหน้ามาถามอีกว่าราคาเท่าไหร่คนแบบนี้ก็มีด้วยครับ